ประวัติของผู้ขอรับการประเมิน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ นายสุขสันต์ หาดคำ ตำแหน่งครู โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ อายุ 38 ปี อายุราชการ 6 ปี 1 เดือน ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช 2550 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะพุทธศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ปีพุทธศักราช 2553 จบการศึกษาระดับปริญญาโท คณะครุศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาเอกการจัดการเรียนรู้ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนทรัพย์น้อยเหนือวิทยาคม ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 4 ปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่ ตำแหน่งครู ที่โรงเรียนสันติวิทยาสรรพ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เลยหนองบัวลำพู หน้าที่ความรับผิดชอบ ปีการศึกษา 2562 ถึง 2563 ปฏิบัติหน้าที่การสอน ปีละ 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ประกอบด้วย วิชาสังคมศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 9 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ วิชาอาเซียนศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 4 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมชุมนุมสังคมศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมคุณธรรมจริยธรรม จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ กิจกรรมโฮมรูม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และปฏิบัติหน้าที่อื่น ตามที่ได้รับมอบหมายจากกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และปฏิบัติหน้าที่พิเศษ หัวหน้างานสาธารณูปโภคในโรงเรียน และงานอื่นตามที่ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรม ครูสุขสันต์ หาดคำ เป็นครูที่มีระเบียบวินัยในตนเอง ปฏิบัติตามระเบียบวินัยของทางราชการอย่างเคร่งครัด ไม่เคยกระทำผิดระเบียบวินัยของทางราชการ ยึดมั่นในความถูกต้อง มาปฏิบัติราชการ เข้าสอนตรงต่อเวลา แต่งกายถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน ไม่เคยประพฤติตัวเสื่อมเสีย ในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ยึดมั่นในอุดมการณ์ และนโยบายของสถานศึกษาเป็นหลัก เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่โรงเรียนจัดขึ้น วางตัวเป็นกลางทางการเมือง ยึดมั่นในระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้านการประหยัดและอดออม เป็นครูที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ปฏิบัติตนตามหลักการครองตน โดยการพึ่งตนเอง ยึดหลักความพอเพียง พออยู่พอกิน ไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัว ใช้จ่ายตามสมควรแก่ฐานะ มีการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพครู เป็นครูที่ยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคคลอื่นและลูกศิษย์ ได้รับการยกย่องชมเชยจากลูกศิษย์ว่า เป็นครูที่ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ อบรมสั่งสอนให้นักเรียน มีความรู้ ควบคู่คุณธรรมจริยธรรมมาโดยตลอด ด้านความเสียสละ เป็นครูที่สละเวลาและอุทิศตนให้กับทางราชการ อย่างเต็มกำลังความสามารถ ทั้งในด้านการปฏิบัติหน้าที่ครูที่ปรึกษา ครูผู้สอน และครูที่ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมาย ด้านความสุภาพอ่อนน้อม รู้รักสามัคคีในองค์กร เป็นครูที่สุภาพอ่อนโยน ยิ้มแย้มแจ่มใส มองโลกในแง่ดีอยู่อย่างสม่ำเสมอ เป็นมิตรกับคนทุกคน มีภาวะความเป็นผู้นำ และเป็นผู้ตามที่ดี มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ช่วยเหลืองานในฝ่ายอย่างเต็มใจ และเต็มกำลังความสามารถ จึงเป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงาน และลูกศิษย์ เป็นผู้ที่ทำงานโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ด้านการปฏิบัติตนตามหลักศาสนา เป็นผู้ที่ยึดมั่นในหลักศีลห้า เพื่อแสดงความเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่โรงเรียนจัดขึ้น รวมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่จัดขึ้นทั้งในโรงเรียนและในชุมชนที่อาศัยอยู่ ด้านความขยันหมั่นเพียร เป็นครูที่ขยันขันแข็งในการทำงาน พยายาม มุ่งมั่น รับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน พัฒนางานในหน้าที่ จนเป็นที่ยอมรับจากผู้บริหาร ประกอบกับเป็นครูที่หมั่นศึกษาหาความรู้ เข้าอบรมสัมมนาอย่างสม่ำเสมอ เป็นบุคคลที่ติดตามข่าวสารบ้านเมือง ทันโลกทันสมัย และทันเหตุการณ์ ทุกครั้งที่เข้าร่วมประชุมสัมมนา จะนำความรู้ที่ได้มาพัฒนา ปรับปรุง งานในหน้าที่ให้บังเกิดผลดีต่อทางโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ด้านการจัดการเรียนการสอน ได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ การจัดทำสื่อการเรียนการสอน ให้สอดคล้องกับผู้เรียน มีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ได้รับมอบหมายให้เป็นครูระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/5 ได้จัดกิจกรรมโฮมรูม ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษา และดูแลพฤติกรรมนักเรียนในด้านต่างๆ อย่างใกล้ชิด ติดต่อประสานงานกับผู้ปกครอง เพื่อกำกับติดตาม และดูแลพฤติกรรมนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งได้จัดทำแฟ้มประวัติส่วนตัวของนักเรียน สรุปการเยี่ยมบ้าน และออกเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ 100% ได้สนับสนุนให้นักเรียนค้นพบศักยภาพของตนเอง ตลอดจนให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่ขาดโอกาสทุกคนอย่างเท่าเทียมกัน ผลจากการทุ่มเทเสียสละ และตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่การสอน ส่งผลให้ครูสุขสันต์ หาดคำ ประสบความสำเร็จ และได้รับรางวัลเกียรติยศดังต่อไปนี้ รางวัลครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง ชนะเลิศกิจกรรมการประกวดละครประวัติศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญเงิน กิจกรรมการประกวดละครประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 ครูผู้สอนการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ โครงการประกวดสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ประเภททีม 5 คน ระดับภาค 8 ที่กล่าวมาทั้งหมดข้างต้น เป็นผลงานและความสำเร็จของการจัดการเรียนการสอนของครูสุขสันต์ หาดคำ ในการขอมีวิทยาฐานะชำนาญการ และยังมีผลงานอีกมากมาย ที่คณะกรรมการทุกท่านสามารถสอบถามจากผู้ที่เกี่ยวข้อง และแฟ้มสะสมผลงานเป็นลำดับต่อไป และขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ